โอ้พี่ว้านี่มันตัวอะไรเนี่ย ทำไมเขาไม่มีตัวเลยอ่ะเขามีหน้าแล้วก็ขาแขนเลยอ่ะนี่เป็นคุณครูเหรอ
รู้เหมือนกัน เรามาโรงเรียน
ไม่รู้สิลุงหนึ่งลุงหนึ่งแต่ว่า
อ้าว สวัสด
อี ทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้มาพบกับ
พี่ดาพี่วาลุงหนึ่
พี่ พี่วาพี่ดาลุงหนึ่ง
ง
อย่าลืมเก็บตังค์ด้วยนะตรงนี้
ไหนมีตังค์ด้วยเหรออันนี้คืออะไรอ่ะนี่โรงเรียนเหรอเนี่ย
โรงเรียนเรา
ใช่เหรอ
ลุงหนึ่งดูคนนี้ดิ
ไหนตังค์อยู่ไหน
ตั้งอยู่ตรงหน้าห้อง
นี่มันอยู่กับเกมอะไรเนี่ย หนีโรงเรียนเหรอ
ใช่
หนีคุณครูไม่ใช่หนีโรงเรียน
ลุงหนึ่ง
ไหนตังค์อยู่ไหน
นี่ตั้งอยู่ตรงนี้
ตามพี่ดามาเลยตามพี่ดา
ลูกหนึ่ง
ไหน มีเงินด้วยเหรออ๋อตรงเนี้ยเหรอ เก็บได้ด้วยเหรอ
เก็บได้สิคะ
อุ้ย เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ลุงหนึ่งมาข้างบน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคโอเคตามลูกศรไปเหรอ
นี่ตรงนี้ก็มีเงินลุงหนึ่ง
โอเค โอ้ย ไม่ได้หรอกช่วงนี้ร้อนเงิน
อุ้ย
ใช่ นี่เราตอกหน้าต่างไป
นี่อ๋อเขาบอกให้ออกหน้าต่างเหรอ
ใช่
ก็ก็
เจ้าพวกเด็กดื้อทั้งสามคิดจะไปไหนกัน
ตกใจเลย คุณครูเขาทำไมอ่ะ
โดนขังอ่ะ
ต้นค่ะ
ไม่มีการออกจากชั้นเรียนนูบ
ฉันจะขังพวกแกทั้งสามอยู่ในคุกใต้ดินเนี่ยแหละ
ทำไมเขาทำอย่างนี้อ่ะ หมดเวลาแล้วเออโอ้ยเจ็บจัง
ไม่รู้ ลุงหนึ่งเป็นไรไหม
โอ้ยหลังหักเลย
ฉันจะไม่
เว้ยเจ็บนะลุงหนึ่ง
ฉันจะไม่
ฉันจะไม่พยายามหลบหนีชั้นเรียนอีกโอ้เมื่อกี้เราหลบหนีเราเลยโดนทำโทษไง
พยายามแบบ อ๋อ
โอ้ทำไงดีอ่ะ งั้นเราต้องยืนเฉยๆตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ลุงหนึ่งเราต้องมา
ไม่
นี่เขาบอกว่ามันอยู่ที่นี่คืออะไรอ่ะมีพิซซ่าอยู่ด้วย
เก็บพิซซ่าได้ไหมลุงหนึ่ง
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ไปกัน ฮึบ มีอะไรให้ซื้อไหม
โอ้โหนี่มันเขาโดนขังจากท่อน้ำทิ้งข้างล่างใช่ไหมเออ โมเดคุย
ลุงหนึ่งตรงนี้มีเงินด้วย
อ๋อเหรอเดี๋ยวจะไปเก็บ
มาเร็ว เก็บของกันมา
อุ้ย ทับ
มา
ตัวอ้วนเลยอ่ะลุงหนึ่งโดนทับตัวอ้วนเลย
จริงเหรอไป
อุ้ย
ไป
รอด้วยสิ
มันเห็นไหมเหมือนกันและลุงหนึ่งบอกให้ไปตอนที่เป็น
เออ อ้าวโหเร็วพี่ดา
มาแล้ว
มีท่อด้วย
ลงไปกันเว้
พี่วานลงมาแล้ว
เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
ย
ฮะ
นั่นไง
ตรงนี้ตรงนี้
พี่ดาเก็บแล้ว
ห้องเก็บของการกำจัดของเสีย
แล้วเขาไปกำจัดทำไมอ่ะ
เพราะเขาเห็นเราเป็นของเสียแล้วสิโอ้ยข้างล่างลึกน่าดูเลย
เฮ้ยมีเงิน
เฮ้ยจริงด้วย
เงิน
เก็บเงินเก็บเงิน แต่พิซซ่าเรากินไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ได้ดิ
กินไม่ได้เห็นเต็ม
เฮ้ยพี่ดา
เฮ้ยพี่ดา
โรงเรียน
พี่ดาโดนบุก
เฮ้ยลูกเรือก็ตกท่อมันขาดอะ ท่อมันขาดอะ
ไหน
นี่ไงตรงเนี้ย
ว่าไม่
เราถึงตกกันเนี่ย
พี่ว่าไม่เห็นตกเลย
พี่วาเก่งอ่ะพี่วากระโดดข้ามไปเลย
เฮ้ย
แล้วใครเขาจะไปเดินตรงท่อที่มันอันนั้นกันนะ
เต็มเต็มเต็ม
รอพี่ดาด้วยดิ
ได้เลยมาเหอะ ลุงหนึ่งเดินช้าอยู่แล้ว
แต่พี่ดาเลยนะ
อืม
อย่าช้านะเดี๋ยวพี่ดาเรียกว่าอะไรนะหลกบากไป
ตรงนี้อะไรพี่วา
ไม่รู้เหมือนกัน
ห้องน้ำเปล่า
รอพี่ดาด้วยดิ
อ๋อที่ทิ้งขยะ
พี่ดามาแล้ว
มีเงินมีเงินมีเงินเก็บเงิน โอ้ยเรารวยแล้วใครมาทิ้งเงินข้างล่างเนี่ย
เขาบอกว่าเลยลุงหนึ่ง
ไหน บอกว่าทำตามเปลือกกล้วย น่าจะเดินตามเปลือกกล้วยไปไหม ระวังลื่นนะเหยียบ เหยียบกล้วยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมีตัวอะไรมา
เฮ้ยเอาอันดาไฟดับเฮ้ยเฮ้ยพิซซ่าพิซซ่ามาพิซซ่าพิซซ่ามันร้องพิซซ่าอย่างเดียวเลย เฮ้ยตามตามกล้วยไปเร็ว
มาแล้ว พิซซ่าพิซซ่า
ตามกล้วย ตามกล้วยเออโดนพิซซ่ากินเออ
ตรงนั้นเขาพูดว่าพิซซ่าตลอดเลยอะ
เอ๊ะ
เราต้องตามกล้วยตามกล้วยตามกล้วยไปตามกล้วยไปตามกล้วย
เข้ามาแล้ว
พิซซ่าอะไรล่ะฉันไม่หิวไม่เอาฉันไม่กิน
ไม่
โอ้ยเกือบเกือบ ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาฉันบอกว่าไม่เอา
บอกไม่เอา
ดื้อจริง
ดื้อยายเด็กดื้อ
เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย ใช่เขาคือใครอ่ะ
น่าจะเพื่อนแล้วแหละ
สวัสดีฉันโดนพิซซ่าไล่มาเหมือนกัน <laughs> อันนี้อะไรตรงนี้ปะเฮ้ยมีเพื่อนด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปกันเร็ว
เพื่อนเขาหาทางมาอยู่สงสัยมันคงเป็นเขาวงกตแล้วมั้ง
มีอะไรตรงเนี้ยลงไปสิ
ทางนี้ทาง
ปึ๊บโอ้โหเสียวท้องเลยอ่ะ
เฮ้ยลุงหนึ่งมานี่ดิ
เดี๋ยวไปดิ
เจอกับดักอะ
ใจเย็นๆนะโดน มีพิซซ่าที่เงินเงินเงิน
ลุงหนึ่งลุงหนึ่งเก็บตังค์
เฮ้ยตังเหรอรอด้วยรอด้วย
เปิดล็อกเกอร์ได้ไหม โอ้นี่ห้องเรียนนี่
ไปกัน
นี่เรานี่เรามาถึงห้องเรียนอีกครั้งแล้วนะเนี่ยจากใต้ดิน
ห้องเรียนเรานี่นะ แล้วทำไมห้องอื่นมันดูเป็นห้องปิดตายหมดเลย
ดึมดึม ดึมดึมอุ้ยระวังนะอ้า โดนเบียดกันเอะ
พี่ดาไม่โดน
เอะ
ลุงแม่มีให้เราเก็บอันนั้น
นี่พี่ว่ากดโคล่าได้
ลุงแม่มีโคลาด้วย
รอ
มากดกันแล้ว
ได้เลยได้เลยกำลังเดินไป
แค่แบบนี้
ถ้าใครถ้าใครเก็บตังค์มาไม่พอเนี่ยก็อาจ
จบ
เอาเอาไปทำอะไรอะโคล่า
จะซื้อไม่ได้นะ
กินไง
กระโดดสูงขึ้นโอ้โหเจ๋งจังเลย เดี๋ยวยังไม่กินดีกว่า กินแล้วมันหมดไหม
พี่ว่ากิน กินแล้วหมด
ห้องบำรุง เอากินไปแล้วอะ
กินแล้วก็กระโดด
แล้วก็
ถ้าผู้หญิงหมดแปลว่า
โอ้โห
เก็บตังค์ด้วย มากันต่ออุ้ย
เก็บตังค์เร็ว เก็บตังค์สิพี่วางตรงนี้
เก็บแล้ว
ไปทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนี้
รอด้วยรอพี่ดาด้วย
อุ๊บโอ้ยมีไฟแดงด้วย ไฟแดงเราต้องจอดปะเนี่ย
ไม่ต้องจอดหรอก เอ้ยมีเพื่อนรอเราอยู่ด้วย นี่นะคะมีเพื่อนรอเราอยู่ด้วยค่ะเพื่อนน่าจะบล็อกเรามากกว่าไหมเพื่อนแกล้งเรา
อืม นี่ไง นี่ไงเรา
อุ้ย
เว้
โอ้ยระวังโดนไอน้ำนะตรงนั้นไปไม่ได้
ย
ระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์
อันตราย โอ้โห
มาทางนี้
อุ้ยพี่ดาตกเลยอะ
มันเร็วมากเลย
มาปิดไอน้ำฝั่งนี้
เลเซอร์ เก็บตังค์เก็บตังค์ ปิดไอน้ำ
แล้วเราก็ต้องข้ามเลเซอร์ไป
อืมกลับไปที่เดิม
เพื่อนบอกเพื่อนตายดีกว่าเพื่อนจะได้ไปเริ่มตรงนั้นและเพื่อนก็จะได้ไป นี่มาแล้ว
ตั้ง
เอ๊ะ แล้วเลเซอร์อ๋อปิดตรงนี้ละ
ลุงหนึ่งพี่ดาปิดไอ้น้ำแล้วไอ้น้ำหายไปเลยอ่ะ
มีเพื่อนรออยู่กับ
อืม
นี่ทีลุงหนึ่งเข้ามาเร็ว
เราด้วยนะคะ
เขาอยากจะไปด้วยกันไงนี่มีกระตังตรงนี้
โอ้
ตังเหรอ บ้านลุงหนึ่งเรียกว่ากระตังเหรอ
อืม
อะไรเนี่ย
นี่อะไรห้องสมุดอ๋อห้องห้องกีฬาอ๋อห้องกีฬา
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
ลุงอุ้ยคุณครูมาแล้ว อุ้ยครูเดินเร็วมากเลย อย่าอย่าเข้ามา
อย่าไปไป
อย่าเข้ามา
เจอเลประตู
เราต้องไปทางไหน
ประตูลิฟต์
แล้วมีเงินอยู่ข้างในด้วยลุงหนึ่ง
อุ้ยครูดุมากเลยครูจะถึงจะแล้ว เออจับได้ครูจับจนได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
ต้องไปทางซ้ายทางซ้ายนี่ทางซ้ายนะ
พี่ดาปิดแล้ว
ทางซ้ายแล้วก็เดินซ้ายอีกที
พี่วารออยู่กับเพื่อนเนี่ย
ไม่ทันฉันหรอก รอบนี้ไม่ทันฉันหรอกเร็วเฮ้ยเอามันมันเร็วเหมือนกันโอ้โห เบ เบก็ไม่ได้
มามามาเข้าลิฟต์กันลุงหนึ่งวะเก็บตังค์
ลงมาเร็วเพื่อนกับพี่วารอ
ไปไปไป
หนึ่งสองสามมาแล้วฉันลงนะทำไมลงหนึ่งร้อยได้
อยู่ ไป
พี่วาตรงนี้ได้ใช่ไหม
โอ้อะไรอ่ะข้างล่างมีลาวาด้วยเหรอ
เออ เออ
ไป
เอาไปกระโดดอึ๊บ อืม
เก็บตังค์ด้วยนะตรงนี้มีตังค์
มีตังค์ด้วยเหรอ ปึ๊บอืม
พี่ราเก็บเสร็จแล้ว
กูมาไล่เราอีกแล้ว
พี่รามีเจ็ดสิบบาทอะมาเร็วลุง ไปแล้วนะลูก
มาแล้วไปไหนต่อทางนี้เหรอ
มาตามทางเลยค่ะ
ตกไปเลย
อ้าวเดี๋ยวพี่ดาเราตรงนี้ มาเร็วมาเร็ว
อะไร
เดี๋ยวย้อนมา
อุ้ย
อุ้ยพี่ดาเสียว
อุ้ยเสียวเสียวเสียวโอ้โห
พี่ว่าส่งเพื่อนลงไปหา
ส่งเพื่อนลงไปเหลือเตะลงไปในลาวาเลยใช่ไหม
ไม่พี่ว่าส่งลงไปนำทางฮะ
เร็ว
อ๋อก็นี่กระโดดเกาะบันไดได้เลยเหรอ
ได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
อ่ะ
มาแล้วเราไม่เจอตู้น้ำแล้วว่ะ
ทำไมหิวน้ำอีกแล้วเหรออากาศมาร้อนนี่ตรงนี้มีเงินเก็บยัง
โอ้ย
เอ้ยยัง ไหน
ข้างหลังไง
โอ้ยตก
พี่ดาตายเลย
งั้นเดี๋ยวเราแกล้งเพื่อนบ้าง
ได้ แต่อย่าแกล้งพี่ดานะ
บอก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 ปีดาบอกบอกตอนนั้นเขาเอากรงจับเราใน อี พี ที่แล้วจำได้ไหมพี่วาจังหวะนี้แหละเราจะต้องแกล้งเขาแล้ว เอาแหละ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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละแหละแหละอย่างงี้อะไรแหละแหละแหละเอาล่วงเอง
ใช่
อุ้ยเริ่มใหม่เลยอะ เราไปแกล้งเขามาก
อย่าไปแกล้งนะอย่าแกล้งพี่ดานะ
อ้าวพี่ดายังไม่ถึงอีกเหรอ อะไรแหละแหละอะไรแหละแหละโกโกเก๋โกโกโก
พี่ก่อนดีกว่า
โกโกเก๋ โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะบล็อกตรงนี้นะ เฮ้ยพี่หวาลงไปทำไม มาเร็วพี่ดา สู้ๆเฮ้ยซื้อกรงอีกแล้วเหรอ
ใช่
ทำไม อันเก่าหรืออันใหม่เนี่ย
อันใหม่
โอ้
มีเสียงด้วยไหม
ไม่เอา
เด็ด เด็ด
จะมาจับฉันทำไมเราฉันก็ยืนรอฉันจะไม่ทันทำอะไรเลย โอ้รวยจริงๆซื้ออีกแล้ว
มันแหละแหละแหละ อีกว่าเอาไหม
ไปแล้วอันดา จับคนอื่นนู่น
ได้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 
ซื้อกงอีกแล้วรวยจริงๆ
เก็บเงิน
จับไปโยนฝั่งนู้น
ได้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น <laughs> เอ้ยไปโยนเขาสิเอาไปแล้วเออเนี่ยโยนฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็วนี่ฝั่งนี้ดิเดินมาฝั่งนี้โยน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 นี่
ไม่เอา
โยนโยนออกไป เนี่ยเดี๋ยวโยนเร็วโยนฝั่งนี้ไม่เอาโยนฝั่งนู้น โยนโยนโยนเข้าไปทีนึงทีนึง เร็วๆสิ
ยืนฝั่งนี้ดีกว่า
นี่ไม่เอาฝั่งนี้จะตกลาวาไปเลยเราโหด ปล่อย วิ่งไปแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็วลงหนึ่ง ไปเก็บตังค์ด้วย
อี
ช่วยไง
ไม่ต้องช่วยไปคอยดักคนอื่นนู่น
มา
เดี๋ยวคนอื่นเขามาแกล้งเราไง
อันนี้คือไว้ปกป้องนะ
นี่เขาร้องไห้เลยดูดิอันดา เขาร้องไห้เลยเนี่ย
แต่เขาตอบ
เขาร้องไห้เลยอย่าไปแกล้งเขาสิพอแล้วเขามาด้วยกัน
อ่ะ
ไปไปไป
นี่เลยแก้คนนี้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ต้องแกล้งเขาแล้วสงสารเขา
ต้องสอนยังไงอ่ะ
ระวังนะไม้หักได้
เอ้าเหรอคิดว่าให้กระโดดไกล พอแล้วตรงนี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกมันไม่ได้ตก
ค่อยทำ อุ้ย เพื่อนเขาจะรอไหม ไอ้ว่าเพื่อนเขารอเราอยู่ไหม
เขา เขาไม่รอเราแล้วเขาหนีอันดากันหมดแล้ว ตรงนี้อะไรอะกระบะ อ๋อให้ให้ขุดตรงนี้เอาจอบมาเหรอ
รอด้วย
ขวานมาเจาะเจาะเออห้ามเจาะสีแดงใช่ไหม ใช่ปะถ้าเจาะสีแดงแล้วเป็นไง
ใช่
ว้าย ไม่เชื่อไง พี่ว่าไปแล้วเหรอ
ใช่
ทางไหนอ่ะ
ห้ามเจาะสีแดงเจาะตรงไหนก็ได้ห้ามเจาะสีแดง ว้ายโดนอีกแล้ว ว้ายมันเจาะฝั่งนี้นะเนี่ย
เดี๋ยวไปทิ้งเพื่อนก่อน ทิ้งไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เพื่อนเขาบนหัวให้ ไอ้วาไปทิ้งเพื่อนหน่อยดิ เฮ้ยเงินเงิน
เฮ้ยเจาะลงไปข้างล่างแล้ว เย้เอ้าถึงกันหมดแล้วเหรอ
เก็บตังค์ก่อน
ครูบอกว่าวิ่งแข่งกับครู
เหรอครูให้วิ่งแข่งด้วยเหรอ มาเลยเจอกันหน่อย ครูเหรอไปได้โอ้โหครูมี speed turbo โอ้โหตกลาวาตายเลย เอาใหม่
จับครูได้ไหมจับครู
โอ๊ย
ไป ไปเจอกันหน่อยครู เขายังไงไม่เข้าใจเลย
เอาละ เก่งไหม
ไปกันต่อ
เก็บตังค์เก็บตังค์ตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
เราเข้าประตูทางนั้นมา
โอเค
เราต้องล่องเรือลาวาไป
อุ้ยแล้วไหนเรือไม่เห็นมีเรือเลย
เราก็ไปกดปุ่มก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องต้องต้องกะจังหวะเอาเหรอ กะจังหวะขึ้นเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันจะวาร์ปขึ้นมาเอง
ลุงหนึ่งมันทำอะไรอะเงินเงินอยู่ไหน
นี่ไง ไป ไปวู้เงินเงินเก็บแล้ว วู้ เฮ้ยอุ้ยตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวเราจะทิ่มมาเนี่ยเอาทำยังไงเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอา อ๋อ ออกมาตรงนี้ โหตื่นเต้นน่าดูเลยมีเงินมีเงินตรงนี้
ใช่พี่วาเก็บแล้ว
ตกใจแล้วมีเขาบอกมีลมด้วยนะระวังลมนะ
แต่รอพี่ดาด้วย
อ๋อลมพัดทางนี้เออ
อุ้ย
เอาเราตก อ๋อตกก็ขึ้นมาอย่างนี้ มีลมมีลม
พี่ดาเกือบผ่านแล้ว ทำไมพี่วาเก่งอ่ะ
พี่ว่าเก่งนะ
พี่ดาเก่งพี่วาเก่ง กระโดดไว้ลูกหนึ่ง
ไปแล้วผ่านแล้วนี่
ลูกหนึ่งรอพี่ดาด้วยดิ
เฮ้ยมีก็
พี่ดาด้วย
เฮ้ยนั่นมันแก๊งอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวเรา
มาเจอแก๊งเราหน่อยแก๊งบูดาเปสต์มาเล่นเก้าอี้ดนตรีแข่งกับพวกเราปะล่ะ
เรารวมแก๊งเราไปจัดการก่อนเรามีสามคนเหมือนกัน
เออพี่ดาด้วย เออกระจกมันแตกไหม
กระจกแตกระวังนะ ถ้าเดินข้ามไป
มาดิ
ได้เปล่า นายพวกนายเป็นใครกันน่ะ
ใช่
เฮ้ย อะไรไฟเขียวไฟแดงคืออะไรเนี่ย
อ๋อ เล่นเก้าอี้ดนตรี
เอ้าอ๋อเหรอ นี่ฉันนั่งแล้ว
เราต้องแข่ง
ฉันนั่งเลยเหรอ
พี่วาได้นั่งเปล่า
ได้นั่ง
อ๋อ ต้องอยู่ในนี้ก่อนใช่ไหม
เออ
ห้ามลงไปก่อนใช่ไหม
จ่อไว้ได้ จ่อจ่อจ่อ
โอ้ยไม่ทัน
ไม่เลย
เออ
พี่ดาทันหนู
แล้วเราลงลงลงไปก่อนได้ปะ
ไม่ได้
ห้ามลงตรงนี้เหรอ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
พี่ดาชนะแล้ว
เดี๋ยวรอลงหนึ่งก่อน
พี่ดาชนะแล้ว
พี่ดาไปเก็บตังค์
ได้ พี่ดาเก่งเหรอลูกพี่ว่า
อุ้ยเกือบไม่ทัน
จริงเหรอลูกหนึ่ง
อืมชิงแล้วชิงแล้ว หนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งเจอกันละ
จ่อไว้ก่อนจ่อจ่อหน้าจู
อืมไง
แบบ
กระโดดเตะกระเด็นน่ะ
ใช่กระเด็นไปเลยกระเด็นตุ้มป้า
เสร็จแล้วลูกหนึ่งเดินมา
เดินไปทางไหนเนี่ยโอเคไปลุยต่อ
มานี่
ลุยต่อลุยต่อ
เก็บตังค์ด้วยนะตรงนี้
เขาบอกว่าทางออกลุงหนึ่งเก็บตังค์อีกฝั่ง
เก็บตังค์ยัง
เก็บแล้วไปได้ ใครเขียนว่า
ทางออก
ทางออก โอ้ยปวดฉี่เข้าห้องน้ำก่อนโอ้ยห้องน้ำปิด
ไม่ม
จำได้ไหมลุงหนึ่งที่โรงเรียนห้องน้ำอ่ะ
ี
ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรเข้าอ่ะตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกดมาก่อน
เข้าไปดูก่อน อุ้ยนี่นี่นี่มีกุญแจพิเศษใช้สองร้อยห้าสิบโอ้โหเราตังค์ไม่พออ่ะไม่งั้นเราได้เข้าห้องลับแล้วเนี่ย เราไปซื้อน้ำอัดลมซะก่อน
อืม
โอ้ตรงนี้เราเก็บตังค์ไปสองร้อยห้าสิบดีกว่า
บังเก็บตังค์เก็บตังค์
แต่เก็บตังค์ก่อนเราค่อยมาเปิดห้องนี้ได้ไหม เนี่ยอะไรใช้บันได ใช้บันไดเพื่อจะขึ้นตรงนี้เหรอ ใช่ปะ
พี่ดา เดี๋ยวตรงไหนที่พี่มันยากๆพี่ดาอะไรนั้นเลย พี่ดาจะใช้น้ำโค้ก อันนี้พี่ดามียังมีอยู่น้ำโค้ก
เอาไม่ถึง
ต้องใช้บันไดลุงหนึ่ง ลุงหนึ่งพี่ดาตอนนี้พี่ดามีน้ำโค้กอยู่
ปุ๊บนี่ถึงแล้ว
อืมถ้าอันไหนยาก
ลงหนึ่งเนี่ยมาเบียดพี่หวาทำไมก็ไม่รู้
อ้าวเหรอพี่วางไม่ถึงอีกเหรอ
พี่หวาถึงตั้งนานแล้วแต่พี่หวาตกลงมาแล้วพี่หวาคิดว่าพี่หวาจะ ได้ไปอ่ะ เขาบอกว่าซื้อบาซูก้าเพื่อไปยิง
แล้วพี่
อ๋อเราจะถึงแล้วนี่ไง
เราต้องซื้อบาซูก้า
นี่พี่ดามาเร็ว
รอดู
รวมพลังไปยิงคุณครูใช้บาซูก้า
อุ้ย
ใช้บาซูก้าอะไรหนึ่งร้อยเหรอ
หนึ่งร้อย
เอามาหนึ่งกระบอก เอาไม่เห็นได้เลย
โอ้เอาโควิดมาฝาก
อยากให้เธอเป็นไม่ต้องไปฉีดยาเฮ้
โอ้ยนี่ยิงออกที่สามลูกเลยนะ ปืนมะเขือเทศเหรอ
ปืนหน้าคนมะเขือเทศ
ดูหน้าคน
ยิงพี่วาดีกว่า ทำไมมันยิงออกด้านนู้นน่ะ
ไม่อะยิง
หันด้านนี้มันยิงไปทางนู้นได้ไง เป้าสูตรไม่ตรง
พี่ดา
ไป
มาด้วยพี่ดาไม่ฟีเบอร์สก้าเลย
เนี่ยเสียตรงนี้
พี่ดาตังไม่พอนะคะ
กี่บาท
โอ้ตายแล้วตังค์ไม่พอ
เข้ามาได้เลยเจ้าพวกเด็กดื้อทั้งสามมาเจอหุ่นยนต์พิซซ่าของฉันหน่อย ฉันจะไม่ให้พวกเธอหนีออกจากห้องเรียนไปได้อีก
ดื้อที่ชอบหนีโรงเรียนโดนจริงนะ
นามิ บาซูก้าเป็ด
อ๋อบาซูก้าเป็ด เฮ้ย
เอาพิซซ่าไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
โอ้โหโอ้โหครูปล่อยพิซซ่า มาซีมาซี
มาดิ
เฮ้ยกูปล่อยพิซซ่าอีกแล้ว
เอาพิซซ่าไปเอาพิซซ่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 า
โอ้โห มันของกินเอามาโยนเล่นอย่างนี้ ต้องโดน
บาซูก้าไปเลย
เฮ้ยมี มีบาซูก้าเป็ดด้วยลุงหนึ่ง
พิซซ่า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 
ใช่
บาซูก้าเป็ดอาจจะแรงน้อยกว่าปะ
ใช่
ลองเปลี่ยนเป็นอ๋อบาซูก้าเป็ดมันออกกันเดียว
พิซซ่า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 
มันสู้บาซูก้าสีแดงไม่ได้ นี่บาสุก้าสีแดงมันแรงกว่าฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าสูงเข้าดีกว่า
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เก็บปัจจัยไว้ด้วยนะ
นี่เนี่ย อุ้ยครูโมโหแล้วเอาพิซซ่าไปกิน
ไปดีกว่า
เอ้ เป็นไงล่ะกูเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะพี่ ลูก
เรียบร้อย ไหน
ลุงอิง
มาเร็วลุงหนึ่งทางนี้ทางนี้
โอ้ยตรงนั้นมีหัวใจอะไรอ่ะ ไปพี่ดายเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว ขอเก็บหัวใจก่อนได้ปะ
โอ้โรงเรียนนี้เหรอ เราหนีออกจากโรงเรียนได้แล้วเย
เย้
เอหมุนคันโยก
้ นี่อุ้ยมีรถโรงเรียนด้วยไปขึ้นไปด้วยกัน
เอารถ โรงเรียน
เอ้ยอย่าเพิ่งขับสิเดี๋ยวฉันขึ้นก่อน
ฉันขอขับเลยละกัน
ฉันขาด
พวกเธอนั่งกันนะ
มาฉันนั่งฉันนั่ง ไปเลย
พี่ดาไปนั่งดีๆ
เลยลุงหนึ่งอย่านั่งพี่กับพี่ดาสิ
นั่งกันดียัง
ไปเลยนั่งดีแล้วปิดประตูด้วยนะ
ไม่ปิดอะไปเลย
เดินได้
โอ้ย
นี่เธอขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยฉันขับไม่เป็น
เรียกเธอเปิดประตูฉันจะตกไปแล้วเนี่ยเธอขับยังไง อ้าชนหลังอยู่เนี่ยเอ้
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
ยถอยหลังแล้วไหม
เราด้วย
เอาเปิดประตูให้พี่ด้าก่อนตายแล้ว รถพังหมดแล้ว
ใช่
เอาพี่ดาขึ้นมาเร็ว
หมดแล้ว
ไป
แต่ระเบ้สดใจ
ไป
ดูพ่อสิวะ
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ เดี๋ยวระเบ้พี่ทาตก
โอ้ยชนชนนี่ไปเลยเหรอ โอ้โห
ชนไปเล
ไปเลย
ย
แล้วก็เป็นอันดามาแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวไป
ซ้ายซ้าย
ไป เย
ถึง้ยัง
ถึงแล
โอ้เคลงลงลง
วถึงที่หมาย เฮ้ยเราเต้นกันก่อนได้ไหม
โอ้ เกือบไม่รอด มันมีเขามีทางขึ้นอีกเหรอ
นี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปทางนี้
ขึ้นมาเร็ว ลูกหนึ่งขึ้นมาเร็ว
ไปไป
ไป
เฮ้ยพี่ดาตกสวัสดี
โอ้ย
วีวาวีวา
ชวด โอ้ยพี่ดาเนี่ย้
เย ถึงแล้
ลุงหนึ่งพี่ดาแกล้งพี่วา
ว
ลงมาช่วยด้วย
มาเล่นดิ่งกัน
ไม่เอาอ่ะ
ไป
อุ้ย
โดดเทมเบอรีนนะ
พี่วากดโดดเทมโบลีนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดู
อ้าว
มาถึงตอนนี้น้ะ
มาถึงตอนนี นะคะ
แล้วอย่าลืมกด
ไลค์กด share กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
โอเค